ซื้อมือสองมาครับ จากเชียงรายนะครับ นี่ครับ ดูสภาพครับ สภาพผานพรวนมือสองครับ ครับ เอาผานลงครับ ผานพรวนลงครับ ผานพรวนลง อ้าว เอาปล่อยเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ คุณพ่อมาส่งผานพรวนนะครับ พอดีซื้อผานพรวนมือสองจากคุณพ่อเขานะครับ ก็อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ผานพรวนก็เอามาติดกับเจ้ารถไถเล็กของเราครับ ซื้อมือสองมาครับ จากเชียงรายนะครับ นี่ครับ ดูสภาพครับ สภาพผานพรวนมือสองครับ ติดกับเจ้ารถ 20 แรง 24 แรง 27 แรงได้นะครับ คูโบต้าครับ คุณพ่อมาจากเชียงรายนะครับ มาส่งเองเลยนะครับ เอาจอดครับจอด
โอ้ นี่เจอเครื่องสูบน้ำกันนี่
อ้าว ปิดท้ายครับ มาจากบ้านโป่งหึ้งเนาะ โป่งหึ้งนะปอเนาะ โป่งหึ้งไม่หลายหมู่นะปอเนาะ สี่หมู่บ้านเนาะ
จับมันพอดีนี่ ต่างของรถฟอร์ดก็เต้ากั๋น ต่างของรถนี่ก็เต้ากั๋นเนี่ย
มาเดี๋ยวมันแป๋งของเราโจ้เนี่ย นี่ได้กี่ตัน 2 ตัน
เอาตัวนี้หลอกตันเดียว
ตันเดียว
ตัวใหญ่กว่า ถ้าเป็นของจีนก็ปันป๋ายน้อยเดียวก็ ตัวนี้มันเป็นของญี่ปุ่น 2,000 ป๋าย ถ้าของไต้หวันก็ปันป๋ายก็
อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไม่มีเสีย
ผานพรวนครับ ผานพรวนขนาดเล็กครับ คุณพ่อนำมาส่งจากเชียงรายบ้านโป่งหึงครับ คุณพ่อประหยัดบ้านโป่งหึงครับ
เดี๋ยวโคตรเสียงหายมันโคตรตีบ้าน
<laughs> มันหลายหมู่บ้านโป่งหึงนะครับเนาะ
มันใครมีของน้อยนะ
ถาม บ้านโป่งหึงตั้งหนึ่งจี้ไปตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งจี้ไปตั้งหนึ่ง ผานพรวนมือสองครับตรงนี้ก็จะเป็น20 นิ้ว
ดาวนะ
ดูสภาพครับ ดูบูธดูอะไรครับท่านผู้ชม
เหลือน้อยเดียวนะ
เกลียวใช้ได้นะครับเกลียวไม่ออกมานะครับ
ดาว18มันใจรุ่นนี้หมด
หัวดีครับ
แปลงน้อยน้อยกว่านี้มันแปลงแล้วเพราะว่าถ้าแปลงน้อยกว่านี้มันไถมันจะบ่ลอกคันนั้นละ
หัวน็อตนะครับ
รอบคณะกะ
มันบ่กุ้มล่อ
ดูบูธต่างๆครับ
มันความหนักมันบ่กุ้มแล้ว มันจะลด
บูธใช้ได้นะครับน็อตใช้ได้นะครับบูธตรงนี้ใช้ได้ครับ
ไว้ลงละ
ถ้ารถไฟลงกะ หิมคณะก็บ่ถึงหรอ
ตัวนี้ต้องมาปรับนะครับ
ไว้ มันไว้ลงบ่ได้
ต้องมาปรับแต่งนะครับ
ก็ถึงยังกันนะกะ
บอก
ดูสภาพ
ถ้าสมมติว่าผมเหลือ4 ใบนะ ก็บ่ถึงเนาะ
อ๋อมันจะมีแฮมรุ่นผ่านซี นะมันจะน้อยขนาดละ
เราให้ใช้รถไปกุ้มรถยาน กุ้มก่อน
มันมีรุ่นน้อยๆแฮมรุ่น
มันกุ้มแบบกวงมันนะ
แล้วมันจึงจำบากใครกุ้มรถอ่ะ นั่นกะเคทีติมันแปลงสั้นมาแล้วมันจะ แปลงหูสำหรับขวางเอาไว้ไถคันนา
อ๋อของ KT นะเราต้องปั๊บเวลาเขาจะชิดขนาดต้องลงมาปั๊บนะครับเนาะ
ลงมาปั๊บเขาต้องไล่ไถให้มันแล้วก่อนแล้วก็ถึงไม่รู้เขาก็ไล่เลาะ
แล้วก็มาปั๊บทีหลัง
แปดอินนับหรือว่าเนาะ
คันนา ถ้าอันเขาก็ไล่ไถเลาะคันนาก่อนแล้วก็ปั๊บกันนั่นก็ไถ
ไล่ ครับ
แต่เป็นผ่านพวกนี้มันเหมือนมีตีปั๊บ
แต่มันต้องกุมล้อหมดครับเนาะ
มันต้องกุมล้อ
ถ้าบกกุมล้อก็
ถ้าบกุ้มล้อก็เดี๋ยวก็เนี่ยเหือขาดเนี่ยเหือ
ขาดแล้ว
โบกะ
<laughs> สภาพก็โอเคครับ ดูบูทเต็มนะครับเนาะ
เต็มหมดอ่ะ
บูทเต็มหมดครับท่านผู้ชมครับ ดูบูท ลูกปืนก็นิดหน่อยนะครับธรรมดาครับ ใช้งานมาแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยปรับแต่งครับ
เพิ่นสิไปเตี้ยเพิ่นสิแอวอยู่นี่ก่อน
เดี๋ยวไปแล้ว
เอาไปเดี๋ยวกี่เข้าเรื่องกัน
เอาเจ้าลือก้า
เจ้าอยู่
รูสลักก็โอเคนะครับ รูสลักโอเค เอาละครับ ก็ถือว่าขอบคุณคุณพ่อประหยัดนะครับ ที่นำผานพรวนมาส่งนะครับ ก็มาจากบ้านโป่งหึงอำเภอเมืองเชียงรายเลยนะครับ ก็มาจากเชียงรายก็มาถึงที่นี่ก็ประมาณ
พยายามขึ้นนี่เหรอ
70 โลนะครับ
ปั๊มน้ำมันแล้วก็รอบมานี่เหรอ
พ่อก็มาส่งถึงที่เลยครับ สภาพใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคครับ ครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชม มาดูผานพรวนที่ผมได้สั่งซื้อสภาพมือสองมานะครับ ก็จะเอาไป ใส่เจ้ารถคูโบต้าขนาดเล็กของเรานะครับ เดี๋ยวเราไป ติดตั้งแล้วก็จะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
80นะป่ะ
คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณครับ
ว่าเจ๊